เกษตรรูปแบบใหม่ขึ้นมา รูปแบบรายการปลาช่อนลุยสวนเนี่ยนะฮะ ก็คือเป็นรายการทอล์กโชว์ที่มีรูปแบบเหมือนรายการท่องเที่ยวเชิงเกษตรแล้วก็ไปออนอยู่ในช่องท่องเที่ยวสถานที่ที่ผมจะไปเนี่ยมันจะไม่ใช่ที่ท่องเที่ยวที่คนหลายคนเข้าไปเที่ยวกัน มันไม่ได้เป็นสวนที่เกี่ยวกับธุรกิจมากมายเท่าไหร่ ไม่ได้ไปที่ที่รายการอื่นเขาไปแล้วเราจะไปตามสวนที่คนยังไม่ไปครับในตัวรายการนะฮะมันจะมี3เบรกเบรกที่1กับเบรกที่3เนี่ย คือเน้นสนุกสนานเลย เป็นกินเที่ยวสนุกสนานเลยเน้นเอาฮาอย่างเดียวแล้วก็บอกข้อมูลนิดหน่อยเท่านั้นเองว่าอยู่ที่ไหนว่าจะไปทำอะไรแล้วก็สรุป ส่วนตรงกลางเนี่ยนะครับก็จะเป็นสาระความรู้อย่างเดียว แต่ในสาระความรู้เนี่ยเราก็ยังไปเล่นมุกในนั้นอีก เราไปเล่น เหมือนเราไปที่ไหนแล้ว มันก็สนุกได้ ผมก็เลยคิดว่าน่าจะ 60-40 แต่ตอนนี้จริงๆถ้าคนดูเนี่ยผมว่าน่าจะประมาณ 70-30
พี่บานเย็นสวัสดีค่ะคุณพี่บานเย็น
บ้าน พี่บานเย็นสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วก็คุณพี่บานเย็นจ๋าอีกท่านหนึ่งคุณพี่อะไรคะ
นี่คุณยายค่ะ
คุณยาย
คุณยาย หมายถึงว่าเป็นคุณแม่
ของพี่เอง
ของคุณพี่บานเย็น
ค่ะ
ตายหน้าตาไม่ห่างกันนะเธอ
อ๋อ
เมาดูแล้วเหมือนพี่แก่ไปเลยนะ
เหมือนไม่ใช่แต่แสดงว่า15 16นี่มีแล้วใช่ไหมคะ
มีแล้วมีแล้วมีแล้วเร็วชอบ
แอลแต่เด็กเนาะคุณยาย
เมา
อะไร
ขันทอง
ความรู้ที่สอดแทรกมาในรายการเราไม่ได้ต้องการนำเสนอรายการที่เป็นรายการให้ความรู้ด้านเกษตรเลยนะครับเป็นรายการท่องเที่ยวที่มันดูสนุกแล้วได้ความรู้ไปเองความรู้พวกนี้มันจะออกมาจากปากของแขกรับเชิญที่เราไปสัมภาษณ์เขาแขกรับเชิญเนี่ยเราจะห้ามตลกเลยเราจะไม่ให้เขาเล่นมุกหรืออะไรที่มันดูไม่น่าเชื่อถือเลยเราจะให้ตัวพิธีกรเนี่ยอัดมุกเล่นมุกขำอะไรกันอย่างเดียวทำให้รายการมันสนุกแล้วตัวข้อมูลที่ออกมาจากตัวแขกรับเชิญเนี่ย มันจะเป็นเชิงลึกหรือตื้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเขาเลย คนดูก็จะไม่ได้ข้อมูลที่เหมือนกันทุกเทปก็จะได้ลึกบ้างตื้นบ้างกว้างบ้างแคบบ้างอะไรเงี้ยครับ วิธีกร3คนเนี่ยครับผมคิดว่ามันเป็นส่วนผสมที่ลงตัวแล้วคือเอาแต่งๆมาเป็นตัวชูโรงตัวตลกเลยแล้วก็อนุ้ยเป็นตัวนำตัวอะไร ตัวเบรกตัวดำเนินการรายการเป็นพิธีกรหลักไปแล้วก็ส่วนเก่งเนี่ยผมให้ขำอย่างเดียวสรุปนะ3คนนี้คือ การค้นพบที่ยิ่งใหญ่เลย สำหรับวงการพิธีกรไทยนะครับซึ่งรายการอื่นเอาเขาไปก็ได้นะผมไม่ได้ห่วงอะไร
อากาศเช้าๆนี้เป็นยังไงพี่แตง
โอ้ตายร้อนมากร้อนตับ
นี่
เดี๋ยวแป๊บนึงอากาศร้อนตับแตกค่ะ แต่ง
เขาไม่ได้อยากรู้ขนาดนั้น
ก็เสร็จ
อ่ะพอเดินต่อฉันว่าเดินต่อ
เสร็จแล้วก็ห้องน้ำกลับมาอีกแล้ว
สวัสดี
เรารู้จักกันเป็นครั้งที่สอง
เรื่องความน่าเชื่อถือของพิธีกรนะครับในตัวรายการเนี่ยผมจะบอกไว้ชัดเจนอยู่แล้วว่า บอกตอนกำกับการแสดงนะครับก็จะบอกว่าให้เขาเนี่ยเล่นตลกได้เต็มที่เลย แต่เวลาบอกข้อมูลในส่วนของข้อมูลที่เป็นจริงให้เอามาจากที่ตัวแขกรับเชิญเขาพูด ที่เขาอาจจะพูดเบาหรือว่าพูดฟังไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ยเอามาขยายความให้มันชัดขึ้นดังขึ้น เราพูดตามเขาเฉยๆแล้วก็ตอนตัดต่อเนี่ยเราจะไม่ใส่เสียงที่เป็นตลกด้วยในส่วนที่มันน่าเชื่อถือตรงไหนที่เป็นมุกเป็นอะไรเราจะคลี่คลายให้คนดูเนี่ยเขารู้เลยว่าตรงนี้ตลกตรงนี้เป็นมุก ก็อาจจะให้แต่งๆเขาเล่นไปแล้วขยี้ต่อนิดนึงว่ามัน ไม่ใช่เรื่องจริงนะเรามีใส่เสียงแป่วหรือเสียงถึงโป๊ะขึ้นมาอย่างเงี้ย คนดูเขาจะรู้แล้วครับ feedback ตอนนี้เท่าที่ผมเช็คมาในระยะเวลา1เดือนจากหน้าเพจ Facebook แล้วก็ YouTube แล้วก็คนที่อยู่ในวงการด้วยกันนะครับพวกพี่ๆน้องๆที่ทำรายการอื่นอยู่ช่องอื่นอยู่ช่องนู้นช่องนี้สื่ออะไรอย่างเงี้ยครับคือ feedback ดีมากเลยครับไม่น่าเชื่อว่าคนดูมันจะเยอะมากขนาดนี้คือไปที่ไหนเขาก็บอกว่าเคยดูสรุปว่า feedback ดีมากดีผิดคาดผมไม่คิดว่ามันจะดังเร็วขนาดนี้ ก็ขอฝากรายการปลาช่อนลุยสวนนะครับทุกวันอาทิตย์เวลาบ่าย 2 โมงนะครับทางช่อง True Vision 73 ครับ Travel Channel ครับ ตลกสนุกสนานเลยทีเดียวเชียวครับ
Barbra Streisand.
เพราะไม่ต้องการให้เรื่องสวนครัวเป็นเรื่องเข้าใจยากอีกต่อไป ทีมงานทุกคนจึงสรรหาความสนุกสนาน เพื่อที่จะสอดแทรกให้เข้ากับสาระความรู้ โดยใช้ character ของพิธีกรแต่ละคน เป็นตัวเชื่อมให้เกิดความลงตัวในรายการนี้นั่นเอง จบจากรายการที่พิธีกรคือสีสันของความรู้กันไปแล้ว ตอนนี้ข้ามมาถึงหนังรักต้องเลือกที่จะทำให้คุณเจอคนที่ใช่ แต่เพราะอะไรหนังเรื่องนี้ถึงทำให้คุณต้องเข้าไปดู อย่ารอช้าไปพิสูจน์ฝีมือพร้อมกันตอนนี้เลยค่ะ